เอาละครับวันนี้คือผม NONGAME นะครับ ใน map นี้นะครับจะเป็น Impossible Obby นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะผ่าน Obby นี้
จริงเหรอ
พูดรู้สึก easy มากเลยฮะดู easy มากเลยนะครับใน obby นี้ Impossible แบบใดนะฮะ easy ครับ easy ครับนี่ผมพูดไปแรกๆหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราเราเราก็จะยากกว่านี้ครับทุกคนทำไมด่านสี่มันยาวจังเลยน่าจะบั๊กนะครับทุกคนนี่ฮะเห็นไหมมีกับดักด้วยโอ้ไม่ได้แอมผมหรอกนี่สะบัดเลยนี่ อันนี้ให้โดดรัวๆสองสามสี่ let's go อันนี้ปึ๊บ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 เพื่ออะไรไม่รู้เดินตรงๆนะครับ อันนี้นะครับเซียนหน่อยก็ ฟึบ ฟึบฟึบถ้าเซียนหน่อยนี่โดดรัวๆนี่คือเขาทำแบบให้เรา easy มากเพราะว่าปกติด่านที่ยากจริงๆอะครับ ผมว่าเป็นแบบใครเครียดมากกว่านะ มันไม่ได้ยากตามชื่อนะครับ แบบนี้ง่ายมากแต่ผมจะเล่นให้จบแบบเร็วๆเลยนะครับทุกคน ส่วนใครที่แบบผมว่าแบบนี้เขาน่าจะทำอันนี้ให้แล้วแหละ ชึบสะบัดจ่อเรียบร้อยตายเลยครับอันนี้ผมฮะอ้าวอ้าวเมื่อกี้ผมไม่ได้ save หรอ save ข้ามด่านไม่ได้ด้วยนะครับ ทุกคน อันนี้น่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับ ผมต้องเริ่มใหม่เลยเพราะว่า save ข้ามด่านไม่ได้งั้นผมจะ speedrun เลยแล้วกันนะครับทุกคนเริ่มเลย speedrun ตอนนี้เราก็กลับมาด่านเดิมได้แล้วนะครับทุกคน ซึ่งเมื่อกี้ save น่าจะ bug นะครับ ผมก็เลยต้องไปไล่ save มาใหม่หมดเลยนะครับ นี่ถ้าถ้ามี save แล้วมันมีเสียงติ้งเมื่อกี้นะเสียงติ้งติ้งนะครับ เออนี่คือเบอร์แบบแปลว่า save แล้วนะครับ สบายสบายไม่ต้องทำตามนะครับมึนหัวทำไปเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่า มันเป็นกับดักครับ โอเค ขึ้นทางนี้เลยครับวิ่งตรงมาเลยครับนี่ฮะ นี่ อ้าวไม่ save ไปละ กดรัวๆนะครับ ถ้าเกิดไม่ save นะเพราะว่าแบบน่าจะยังทำ save มาไม่ดีพอนะครับก็เลย save ไม่ติดในบางจังหวะนะ อันนี้เนียนมากครับล่องหนผมว่าเราเซียนพอที่จะเดินตรงไปนะครับ นี่ ไม่ save ไม่ save อะ ไม่ save ครับ ตอนนี้เป็นปัญหาไม่ save อะ bug อีกแล้วครับ bug bug บ่อยมากครับ ฟังถึงเจ้าของ map นะครับ แก้ bug ด่วนครับ ผมว่าช่าง bug เถอะครับ ถ้าเรามั่นใจพอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกรงกลัวสิ่งใดนะครับ ปล่อยให้ bug ไปครับทุกคน ถ้าเกิดว่าพลาดก็ต้องเริ่มใหม่ครับ เริ่มยากกันนะครับ พูดรู้สึก easy มากเลยฮะ แต่ก็ยังไม่เกินความสามารถของเรา ทุกคนครับ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับ นี่ฮะ คนอื่นนะคะ จะไปทางนี้ใช่ไหม no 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 ผมว่าทางนี้เลย เห็นไหมผ่านง่ายๆครับ โอ้ เป็น เป็นวิธีโกเป็นวิธีการที่แบบง่ายมากครับ มันเป็นกับดักครับ อันนี้ต้องรีบเตือนนะครับเพราะบล็อกจะหาย อันนี้ปึ๊บ สวป อุ้ย อันนี้ห่างนิดนึงนะต้องโดดเร็วนะทุกคน อ่า เราถึงด่านที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยให้คะแนนทีหลังนะ อู้ อันนี้ อันนี้ค่อนข้าง ยากนิดนึง แต่ถือว่าผ่านได้ ไม่เกินความสามารถเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราปุ๊บปุ๊บ อ่า ผ่านได้ฮะ obby ฟิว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  อันนี้นะครับ อืม นี่ผมว่าแล้วบันไดต้องอยู่ข้างหลังแบบนี้นะ ผมเกาะบันไดก่อน อ่า ตรงนี้มันอาจจะเกาะยากสักนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าไม่ยากเกินความสามารถนะครับ อู้ว้าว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  ผมจะทำให้ดูลุ้นมากกว่านี้ มุมนี้ก็ดีกว่าทุกคน จะได้ดูแบบทางนั้นใช่ไหม ใช่ ผมจะเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ เพื่อความสมจริงนะครับ จะได้ลุ้นกันจริงๆ อุ๊บ อ่า อันนี้ต้องโดดข้าง โอ้ ฟุ๊บ ฟุ๊บ อ่า เห็นไหมผ่านมา จุดนี้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยากเย็นครับทุกคน เดินตรงไปเลยครับ เชื่อผมนะ เดี๋ยวกันนะทุกคน อุ๊ย อ้าว ร่วงครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ มี save อันนี้ผมต้อง snap ขึ้นอย่างนี้นิดนึง อ่า เพราะว่า เขาทำด่านเป็นอย่างนี้ ส่วนถ้าอย่างนี้นะครับ ด่านนี้ก็ โดดไปเลย โดดไปเลย ผมจะได้กะระยะได้อย่างแม่นยำเลย เอ้า แม่นยำไหมล่ะครับ แม่นยำ ปึ๊บ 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 อ่า เห็นไหมทุกคน เราต้องกะระยะอย่างแม่นยำ ปึ๊บ เมื่อกี้ทุกคนคงงงสินะครับ ว่าผมผ่านยังไง ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมผ่านยังไง ข้ามมาเลย ข้ามมาเลยครับ มันก็ต้องข้ามอยู่แล้วปะ ใช่ครับ ต้องข้ามอยู่แล้ว อ่า ผ่านมาทางนี้เลย อ่า เดี๋ยวนาทีหกสิบแล้วนะครับ อย่างรวดเร็ว อุ้ย มีกับดักด้วย ชึบ อย่าตกนะครับ อู้เกือบ เกือบ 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 ให้บรรยากาศรู้สึกหวาดเสียวสักนิดนึงนะครับผม อ่า เรียบร้อยผมร่วงเลย เพราะว่า เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ สะบัด การสะบัดเนี่ยก็ช่วยให้แบบว่าเรากะระยะได้แบบสมมติการกระโดด ฟึบ อ่า เห็นไหมผ่านได้อยู่ครับทุกคน ฟึบ อ่า ห้ามตก เออ สวยครับ นี่มันเป็นบันไดนะ ฟึบ ฟึบ อ่า ผ่าน ชึบ ฮึบ ฮึบ อ่า ผ่าน ฮึบ จิ้ว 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 ปั๊บ อุ้ย อุ้ย เกือบ เกือบ เกือบตก เกือบตกครับ เกือบตก อ่า สแนป ชึบ สะบัด ฟบ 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 ถึง เห็นไหม ฮึบ อุ้ย อุ้ย อันนี้ อัน อันนี้ อันนี้ว่าเสียวอยู่ฮะ นะครับ เป็นจุดที่หลายคนตกพลาดกันบ่อยมากครับใช่ครับ อาจจะดูยากนิดนึงแต่ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่ หันมุมนี้ครับทุกคนหันมุมนี้นะหันมุมนี้ทำตามผมไปนะ โอเค ฟึบอ่าโอเคครับนี่ ตรงนี้นะครับผมดูผมว่าโอเคได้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 ฟึบฟึบ ขึ้นอ่าขึ้นอย่างนี้ผมดูมุมกันโอเค อ่า เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ นี่โอเคครับขึ้นมาได้แล้วครับนี่ อู้เกือบโดน ถนนก็เริ่มใหม่กันนะนี่ อุ้ยอันนี้ ได้อยู่ครับ ฟุ๊บอ่า โอเคครับอันนี้ สูตรเดิมครับ เรียบร้อยล่วงครับ โอเค พยายามหันหน้าชิดจอไว้ แล้วกด เดิน อาจจะยากสักนิดนึงเดี๋ยวก่อนนะ อ้าว ทางนี้นี่นะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเลยครับโอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเคผ่านแล้ว ไม่มีอะไรยากครับ อืมครับ นั่นแหละครับวิธีผ่าน โอเคตอนนี้ก็ด่านที่แปดสิบแล้วนะครับก็จะเริ่มยากขึ้น โอเคครับอ่าถ้าเรารู้จากสูตรนี้ ก็คือชุบอ่าโอเคนี่ ฟึบฟึบอ่าโอเคผ่านครับทุกคน สปัดนะเพราะว่าเล่นในคอมมันจะรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่านะครับ ผมเพิ่งพูดไปหยกๆว่าง่ายกว่าเท่ากับตกเลยครับ โอ้ my god เนี่ยผมล้มบ่อยไป ฟึบฟึบเดี๋ยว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 ผมว่าผมใช้สูตรก่อน อ้าวบอกล่องหนด้วย นะครับโอเค เข้าใจอยู่ โอ้ อันเนี้ย ผมต้องใช้เทคนิคที่ว่า ชึบ เทคนิคอันนี้ยากครับผมบอกตรงๆเลยว่ายากมากพูดรู้สึก easy มากเลยฮะ ผมไม่อาจผมไม่คิดว่าผมจะทำได้ด้วย ปีเนาะ โอเคผ่านละยากนิดนึงนะ ไม่ยากนี้นะยากเยอะเลยครับทุกคน ผมจะให้เพื่อนผมนะครับช่วยในการตัดต่อ โอเค ฟึบ ฟึบปุ๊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 บ ปุ๊บโอเคครับ อภัยทางนี้ให้มาทางนี้ อ่ะอันนี้สี่บอกอีกแล้วเหรอครับ ฟึบอันนี้นะฟึบฟึบ อ่าทางนี้ล่ะเฮ้ยอ่าได้เว้ยทุกคน กระโดดไปเลยไม่ต้องลัดเลาะเสาอะไรทั้งนั้น เกือบตกอ่าโอเค ปัญหาของผมเลยเมาส์แบตหมดครับ <laughs> ผมอะ เสียบสายชาร์จอยู่ครับก็จะรู้สึกแบบว่า Amazing นิดนึงนะฮะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บอย่าโดนนะครับเป็นจังหวะหนึ่งสองสามสี่โอเค ฟึบถ้าเกิดเราตกต้องมาอย่างนี้นะ ผมเห็นจุดว่ามันไปไปได้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ โอเคไปต่อ อ่าลวง นี่ครับ อืม โอ้อ้าว ผมโดนเหลี่ยมครับทุกคน ผมว่าขึ้นได้ โอเคครับ อ่าทุกคนวันนี้ผมก็จะเป็น stage หนึ่งร้อยกันนะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับเราจะมาต่อที่ stage หนึ่งร้อยหนึ่งกันนะครับทุกคนหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ